กี้ถ่ายผิดวะ
ล้างอ่ะ ล้างรอบเลย
เปิดให้หน่อยเปิดให้หน่อยปิดเปิดให้หน่อยจะถ่ายอีกรอบนึง
ไป present งานเจ้าหน่อย
เร็วเร็วเร็ว
เป็นพรีเซนเตอร์
ผู้ต้องหา <laughs> ปิดบานซ้ายปิดบานขวาล็อกด้วยครับ ล็อกกุญแจอะไรเปิดล็อกได้แล้ว เอาไม่ออก เอาไม่ออกแล้วซวยแล้ว ซวยแล้วเอาไม่ออกขังคนข้างในไปแล้ว อ๋อออกจนได้ <laughs> เอาปิดบานข้างในเลยปิดบานมุ้งลวด เด็กใหม่ครับยังทำไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยคล่องไม่ค่อยรู้ ปิดบานเลื่อนเลย โอ้โหสนิทมาก ปิดเปิด เปิดเลย
เออดูจะไม่มากเลย
โอเค เรียบร้อย ยิงซิลิโคนเรียบร้อย หมดไปซิลิโคนไป10 กว่าหลอด โอเค อันนี้ครับ อันนี้ก็ใส่มือจับ